นี่ ให้ตายเถอะ นี่เราเข้ามาในถ้ำชลวันเหรอ
ไม่ใช่
ไหน
ที่นี่เนี่ยคือวัดร้าง ระหว่างแผ่นดินพม่าเหนือพม่าใต้
อ๋อเหรอ
มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์
เออ
ส่วนมากผู้คนเนี่ย จะมาขอโชคขอลาภขอพรจากพระพุทธรูปที่วัดนี้
ไหน
ถ้าคิดไม่ผิดผู้หญิงสามคนนั้นเนี่ยมีกับข้าวดอกไม้ธูปเทียน แสดงว่ากำลังจะมาสักการะพระที่นี่แน่ๆเฮ้ย
ไม่เห็นสักองค์ อะไร
ไปนั่งตักพระได้ยังไงเนี่ย
เฮ้ย โอ้โห เงาวับเหรอ
ไป
หลวงพ่อ
เดี๋ยวก่อนอื่นเลย
อ่ะ
เดี๋ยว เข้าแผนเลยนะ
เอาไง
เราย้ายพระองค์นี้ไปตั้งซ่อนไว้ตรงไหนก่อน มาไปเร็ว
มาช่วยยกหน่อย
ไปทางซ้ายนะ
ไปทางซ้าย
ซ้ายอ่ะ
ซ้ายซ้าย ซ้ายนะ ซ้ายนะ อึ๊บ เออ ไป
เจอ
เอ้ย
เอายังไงเรา
ไปขวา
ขวา ขวา
เอาขวา เอาไปขวานะ
เออไปทางขวาเออ ไป เฮ้ย
ว่าหลวงพ่อแยกร่างแล้วล่ะ
เอายกคนเดียวไหวไหมล่ะ
ไหวดิ มา
เฮ้ย หมาย
ไม่ใช่ช้างเสี่ยงโชค
พระพุทธรูป
เอาลงทีละองค์สิ
เออ
เยอะอะ
โอ้โห แข็งแรงว่ะ พระอะไรอ่ะ
อะไรนั่นน่ะ
พระร่วง ล่วงไปแล้ว
มึงอะจะทิ้งพระ
ตอนนี้เนี่ยเราไม่มีพระแล้ว
ไม่มีละ เออ
ถ้าผู้หญิงสามคนนั้นมาไม่เห็นพระเนี่ยตกใจแน่ๆเลย
เอาไงดีเรา
เราก็ต้องสร้างพระขึ้นมาใหม่ไง
โอ้
จะเป็นใครแล้วก็เป็นแกนั่นแหละ เดี๋ยวพอเขาเอาข้าวเอาน้ำมาถวาย
อ่ะ
เขาขอพรเสร็จอะไรกลับไปแล้วเนี่ย กับข้าวที่เขาถวายเราเป็นของเรา
เฮ้ยความคิดดี
เออ แต่อดทนหน่อยแล้วกัน
เออได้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 
เนี่ยดูดูต้นทางไว้ก่อน เดี๋ยวไป หาจีวรพระแถวนี้ก่อน
ไม่ต้องห่วงเพื่อน นี่กูเป็นพระเหรอเนี่ย
เรา แซงแซง
แซงว่าเป็นพระ
เออ
โอ้ยแต่ว่ายุคนี้สมัยนี้นะเกจิดังๆดีๆมีเยอะเลย
เยอะเลย
แต่ว่าที่กูจะพูดเนี่ยกูจะพูดถึงเรื่องพระบวชใหม่
พระบวชใหม่
เราเข้าใจไหมว่าวัยรุ่นสมัยเนี่ยบางคนเนี่ยตั้งใจบวชให้พ่อกับแม่จริงๆ
เออ
แต่บางคนเนี่ยบวชเพราะว่าเป็นหน้าที่
เออ
แล้ววัยรุ่นเนี่ยไม่ค่อยรู้เรื่องไง
อืม
พระบวชใหม่เนี่ยไม่ค่อยรู้ภาษีภาษาอะไร
เอาไงอ่ะ
เหมือนพระแถวบ้านกูวัดหนองไก่เห้าอ่ะ
เออเออ
พระบวชใหม่
ทำไมวะ
เขาไปบวชไงและทีเนี้ยเขาไปบิณฑบาตเขาเจอสีกาเว้ย
ว้าว
เจอสีกาอยู่บ้านหนึ่ง
เออ
เออสีกาสวยเลยมาใส่บาตรมากับแม่เขา
อืม
พอให้ศีลให้พรเสร็จพระองค์นี้พูดเลย
ว่า
สังจวย
เฮ้ยทะลึ่งเหรอ
ทะลึ่งอะไรล่ะสังจวยอ่ะ
สังจวยก็คืออะไรอ่ะ
มึงฟังดีๆดิสังจวยก็สวยจัง
เป็นคำผวน
เออสังจวยพระพระบวชใหม่พูดเลยสังจวย
สวยจัง
เออโยมผู้หญิงที่ใส่บาตรเอาแล้วฟังรู้เรื่องแล้วตอบกลับไปเลย
อ่า เออว่า
สอแล้วมาขึก
สอน
สอแล้วมาขึก
แปลว่าอะไรวะน่ะ
ศึกแล้วมาขอ
อ๋อสังจวยสวยจัง
เออ
สอนแล้วมาฝึก
ศึกแล้วมาขอ
อ๋อ
แม่นั่งมองงงวะ
เออ
อะไรว่าสังจวยสอมาขึก
เออ
แม่นั่งงงไปสามวันนะ
นั่น
พอมาวันที่สี่ปุ๊บแม่รู้เลย
เออ
สังจวยสวยจังสอแล้วมาขึกศึกแล้วมาขอพระองค์เนี่ยในร้ายกาจ
เออ
แม่บอกว่าหนูไปใส่บาตรเลย
อืม
วันนี้แม่ไม่ใส่แต่ที่ไหนได้แม่แอบอยู่บนบ้าน
เออ อ้าว
พระองค์นี้มาอีกโยมผู้หญิงใส่บาตรเลยพระให้พรเลยสังจวย
เออสวยจัง
ลูกรับพรสอนแล้วมาขึก
ศึกแล้วมาขอ
อีแม่ทนไม่ไหวแง้มหน้าต่างออกมาพูดเลย
ว่า
สีมากินหึกเหรอ
สีมากินหึก
อืม
ศึกมากิน
นะ หายนี่ผวนหมดตัว มึงดูสินะอ้าว
ศึกไม่ดูราศี
<laughs> ไม่ได้นะ เนี่ยที่แสมอะ
<laughs>
แย่เลยเนี่ยเออ
โอ้โห ก็จะอย่างนี้แหละ
ทำไมล่ะเขาขำกันเนี่ยเขาเข้าใจกูไหมเนี่ย
เออ เราเราเราพูดถึงพระที่ไม่ดีกันแล้วกันเนาะ
เออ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 
พระที่เจ้าชู้ยังเจ้าชู้อยู่ก็มีแต่
พระเจ้าชู้
เออแต่พระที่ตัดแล้วก็ก็มีเยอะแยะเลยอ่ะอันนี้เราพูดถึงแค่ส่วนหนึ่ง
เยอะแยะเออ อืม
ที่ว่าไม่ดีอ่ะ
อ่า
ก็ก็องค์หนึ่งเขาแซวแม่ค้าขายขนมถ้วยเหมือนกัน
พระบทใหม่อะนะ
เออ
แต่แม่ค้าแซวไงวะน่ะ
ใช่ เขาแซวแม่ค้าขายขนมถ้วยเหรอเขาเขาแซวว่า แม้ขนมถ้วยหน้าแตกมันแยะเชียวนะ
เฮ้ย แซวแม่ค้างั้นนะ
เขาแซวแม่ค้าเลยขนมถ้วยหน้าแตกมันแยะเชียวนะ
แม่ค้าทำไงล่ะ
แม่ค้าไม่รู้จะทำไงหันไปอ้าวนั่นพระนี่หว่า
ทำไงวะน่ะ
จะอ้าปากด่าก็ไม่ได้เกรงใจพระเหลือง
บาป
ผ่านไปวันที่สอง
อืม
ผ่านมาอีกแล้วแม่ค้าหาบขนมถ้วยมาแอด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 พระเห็นอีกแล้ว
ว่าไง
แซวเลย
ว่า
แม่ขนมถ้วยหน้าแตกมันแยะเชียวนะ
เออ
จะอ้าปากด่าเกรงใจพระเหลือง
ไม่ได้มันบาป
ไม่ได้เกรงใจวันที่สามเหมือนเดิมเลย
อืม เป็นไง
พระแซวอีกแล้วแม่ขนมถ้วยหน้าแตกมันแยะเชียวนะ ทีนี้แม่ค้าทนไม่ไหวแล้ว
ทำไงวะน่ะ
พระก็พระแต่ว่าทิ้งหาบนมถ้วยเลยโครมเลิกผ้าถุงเลยนี่หน้าแตกมันแยะ พระน้อยหน้าที่ไหนเล่า
ยังไงครับ
เลิกจีวรเลยนี่ไม้แคระนมถ้วย
วัดเดียวกูเนี่ย
ไม่ใช่
นี่มึงเห็นไหมเนี่ยกูคล้องพระอะไรเนี่ย
พระอะไรอ่ะ
นี่นี่นี่
เฮ้ย
หลวง
อะ
หลวงพ่อกบหลวงพ่อกบ
หลวงพ่อกบ
หลวงพ่อกบ
เป็นยังไงบ้าง
หลวงพ่อกบนี่อยู่แถวบ้านสร้างบ้านกูอยุธยา
เออ
มึงเคยเห็นป่ะพระองค์นี้เนี่ยนะแกสวดมนต์ภาวนามากหลวงพ่อกบ
เออ
คือแบบว่านิ้วชี้แกเนี่ยชี้ไม่ได้นะเว้ย
ทำไมวะ
ถ้าแกชี้ใครปุ๊บเนี่ยออกมาเป็นไฟตายทุกคน
จริงอ่ะ
จริงๆหลวงพ่อกบด้วยความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยแกนั่งเพ่งอย่างเงี้ยไฟออกแลบเลยพึดอย่างเงี้ย
เฮ้ย เพ่งกสิณเนี่ย
เออกูเนี่ยถึงเอามาคล้องเนี่ย
กสิณ จริงมั้ยน่ะ
แต่ตอนนี้แกมรณภาพไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
เขาว่าไฟไหม้กุฏิ นอนตายท่าเนี่ย แกเป็นอะไรวะ
หนึ่งในใจคุณ
เอาไหม
นี่
แค่ชี้
ปล่อย
ได้จีวรมาแล้วห่มเลย
อ่า
ไหน
ได้
เป็นพระนะ
เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยช่วยช่วยแต่ง
พันเลยพันเลย
ช่วยแต่ง
แง่
พันเลยพัน
ช่วยแต่งให้ได้
เฮ้ยร่างกายไม่ค่อยดีว่ะ
จะดีได้ไงเราโอ้ยอากาศมันเปลี่ยน
ปวดท้องปวดไส้หมดเลยเนี่ย
เอ้า
เฮ้ยแต่นี่เรื่องจริงนะร่างกายคนนี่ขายได้นะเว้ย
ทำไมอ่ะ มันขายได้อะไรบ้าง
ลูกตานี่ขายได้เป็นล้าน
อ๋อบริจาคไง
ม้ามไตไส้พุงขายได้เป็นล้าน
เออ
หัวจงหัวใจขายได้หมดแหละ
เหรอ
แต่วันนี้มาไกล
มาไกล
ว่าจะขายตูดสักพันห้าหัวหน้าเอาไหม
เอ๊ะ
ตูดไก่ตูดไก่
นี่
ผมไปปิ้งตอนไหน
เก็บตูดไปขมิบของเหลวเหอะ
ทุเรศนะพวกคุณเนี่ย
โอ้โห
ใช่ไหมข้าง
อันนี้สี จีวรสีมากินหึก
ไอ้บ้าสีเลือดหมู
อ๋อสีเลือดหมู
สีมากินหึกไม่มีแล้ว
อืม
ลาย พูดแล้วเลี่ยนเว้ย
แหม สีกะแล้วด้วย
กะอะไรพี่
กะว่าจะไม่เล่นนะ
เออแย่นานๆคิดถึงท่านผู้ชมเพชรบุรีเนาะ
เออไม่ได้มานาน
อืม
ไม่ได้มานะ
เลยอะ ไม่ได้มานานแล้ว คิดถึงจังเลยเนี่ย
คิดถึงอะเซ่
คิดถึงไม่ได้มานานไม่เลย อะไร มันต้องพูดยังไงวะ
คนที่ไหนเนี่ย
อ้าวคนเผ็ด
อ๋อ
อืม
เพชร
เผ็ดบุหรี่
คนเพชร
ใช่
ไม่กินน้ำล่ะ
ไม่ไม่เอาจะกินหึก
ฮึกอะไร
โอ้ยจังไรนี่ กินแปลก
นั่งนั่งนั่ง เดี๋ยวเราต้องทำพระใช่ไหม
อันนี้ไงเป็นพระ
มาหรือยังเราไม่รู้
เนี่ย
ช่วยช่วยกันดูนะ ช่วยจับหน่อยช่วยจับ
เออ
อันนี้ศรรามจะทำอะไรเนี่ย
อืม
จะทำอะไร
ทำสีนะสิ
สงสารหัวหน้าเนาะแกคงเหนื่อย
เสื่อยสิ
ไหนจะรายกงรายการไหนจะลิเก
เออ
มึงดูสินั่นหน้าคว่ำเลย
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่หน้าเขา
หน้าอยู่นี่
อะไรวะนะ
อ่ามึงเงยหน้าสูงๆสิ
จะไม่เงยได้ไงละทิศแต่จุก
ช่วยจับหน่อย
ไอ้ที่มึงมองนะใช่หน้าไม่เลย
อันน่ะ
เออ
เออนั่นแน่อืมเลือดไม่เดินแล้ว เดี๋ยวเลย
เลือดไม่เดินจะใช้ไหลเอา
เฮ้ยเอาเอาเชือกมัดไว้
เออเฮ้ยนี่อะไรอะ
ฮะ
อะไรเนี่ย
เกศพระไง
โอเกตพระ
เออ
เกศพระ
เกตพระ
เอ๊ะมันเหมือนอะไรนะ
เกศพระเนี่ยอันนี้
อะไรนะนึกไม่ออก
อันนี้เจ้าอาวาสเลย
เจ้าวาดเลย
อัน
นี่ทะลุซุ้มเลยปะเนี่ย
อันนี้ที่เอาไว้กินหึก
มึงไปเอาไอ้ลูกหึกมาให้กูดูทีดิ
พระมันต้องเก่าๆแซ่
ต้องเก่าๆไงต้อง
อ๋อ
ต้องทำเป็นฝุ่นเกาะหน่อยนะ
โอ้โห
แล้วจะได้เนียนๆสามคนนั้นเขาจะได้ไม่
ฮะ
สงสัยว่า
อะไร
มึงคล้องขากูทำไมเนี่ย
อ้าว เดี๋ยวพระหนีไปกินหึก
ไม่กินหรอกกินไม่เป็น
อืม
เอาพนมพร้อมลงกระทะแล้ว
แน่ไม่ใช่พระชุบแป้งทอดไอ้คนนั้น
นั่นเนี่ยกระจายดีแล้ว
อันนี้
เอออ่ะเออนั่นบวมไหมเนี่ย
อ่าไม่บวมหรอกช้ำๆ
นะนั่งนิ่งๆรอเขาเอาข้าวน้ำนะพอเขาไปแล้วค่อยกิน
เออ
ถึงแล้วเพคะ
อดทนหน่อยนะเพื่อน
หญิงอยู่ตรงนี้แล้วเพคะ
มาแล้วมาพอดีเลย นิ่งๆนะรู้เปล่าอย่าให้เขาจับ
อยู่กับกูนะอยู่กูก่อน
ถึงแล้วพี่คะ เดี๋ยวหญิงรอตรงนั้นสักครู่นะพี่คะเดี๋ยวผมจะไม่เคลียร์สถานที่ก่อนนะพี่คะ อุ้ยตายจริง ไม่ได้มานานเลย ฝุ่นเต็มไปหมดเลยอะดูสิสกปรกมากเลยอะ <coughs> ตายแล้ว อุ้ยฝุ่นเต็มไปหมดเลย อือหือ อือหือ โอ้โห ตายแล้ว
เป็นไง
ทั้งฝุ่นทั้งหยักใยเลยแล้วถ้าเกิดว่าองค์หญิงมานี่เป็นยังไงนะสกปรกขนาดนี้ตายแล้ว
สะอะ นั่นน่ะสิ ทำความสะอาดเลยทำความสะอาดเลยเดี๋ยวนี้
เร็วๆหาไม้กวาดที่หาไม้กวาด
หาที่ไหนเล่าวัดมันเก่าขนาดนี้
ไม่มีแล้วไงมึงดูตรงนั้นสิ
ตรงไหนมันไม่มีวัดเก่า
เอ้า
นิ่งๆนะนิ่งๆนะ
ทำไงล่ะเนี่ย
เอาเอาเร็วๆ
เดี๋ยวองค์หญิงจะต้องมาแล้วเนี่ยทำยังไงดีเนี่ย
อะไรวะ ห้องอะไรวะ หาอะไร เฮ้ย
สะอาดยัง
หืม
สะอาดยัง
ยังเลยทางนู้นน่ะทางนู้นน่ะ
ตรงไหนอะ
ข้างบนข้างบนน่ะ
ข้างบนเหรอ
เกตอะเกตอะ
แกเหรอ
อืมฝุ่นเต็มเลย
เฮ้ยมึงเป็นอะไรอ่ะ
สะอาดยัง
เป็นอะไร
ฝั่งนู้นหน่อยฝั่งนู้นหน่อย
ไม่ไหวพี่
ทำไมวะ
เหม็นหึก
ฝั่งนี้อีกเหรอ
ตรงตรงปากอะตรงปากอะ หลวงพ่อหน้าตาเป็นอะไรวะมึง
ตรงนี้ดูป่ะแป๊บนึง เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
เฮ้ยเจออะไร
กูเจอ
ตัวอะไรตัวอะไร
ไม้แคะหนมถ้วย
ไปอยู่อะไรตรงนั้นวะน่ะ
ใครเอามาไว้ตรงนี้วะ
อันเล็กแค่นั้นนะนะ
ฮะ
อันเล็กแค่นั้นน่ะไปอยู่ตรงนั้นน่ะ
ฮือ
เอานิ้วก้อย
เออเท่านี้แหละ เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
เราเป็นพระพุทธรูปห้ามอาย
เขินนะเสีย
เออมาแล้วเดี๋ยวถวายของก่อน เดี๋ยวเตรียมที่เตรียมอะไรให้องค์หญิงก่อนนะ
จัดแจงให้ดีๆเลยเคลียร์ที่เคลียร์ทางเลยเดี๋ยวองค์หญิงรอนาน
โอ้ย
อ้าวว้ายตายแล้ว
หายแล้ว
ทำไม
บันไดวัดไม่ดีเลยมึง
ก็มึงไม่ดูดีๆล่ะ
โอ้ยแล้วเอายังไงเนี่ย
ไม้ตั้งยี่สิบห้าบาท
ก็มันเก่าแล้วก็อย่างนี้แหละก็ต้องมีผุพังบ้างมึงไม่ดูดีๆเนี่ย
แล้วทำยังไงล่ะฝุ่นเต็มไปหมดเลยจะถวายอยู่
ไม่ได้ถวายมันต้องสะอาดให้ถวายอ่ะ
เอาไงดีวะ อุ้ยงอเลย
ไม่ได้แดกดิ
ตายแล้วเห็นแล้วหิวเลยกูเนี่ย
อุ้ย ไก่กู เปื้อนฝุ่นหมดเลย
เลอะหมดเลยเนี่ยน่ะ
ไม่ออกเลยว่า
เฮ้ยต้องให้สะอาด
อืมอร่อย
พกน้ำยามาเองด้วย
เออ
โยมหวานไปซื้อก๋วยเตี๋ยวให้ถ้วยสิ
แค่เนี้ย
อีนี่เขาดูดสมดหวานไปแล้ว
แค่นี้ก็ถวายได้แล้ว คิดอะไรมากอ่ะเป็นพระพุทธรูป
จัดเรียงดีๆเลย
อะไรอะไรอะไรมันมีอะไรโอ๊ยศักดิ์สิทธิ์จริงๆหลวงพ่อ
โอ๊ย
โอ๊ยศักดิ์สิทธิ์
เฮ้ยนะ
โอ๊ยไม่เคยเห็น
เดี๋ยว เฮ้ยนั่นเป็นพระหรือว่าเป็นฤาษีน่ะ
หลวงพ่อ ขอโทษนะเจ้าค่ะ ยังไม่ได้ถวายเจ้าค่ะ
สงสัยจะไม่มีใครมาถวายของเลย
โยมโยมอาตมาเป็นไรอะไม่กลัวหรอก
ตายจริง
ทำไมอ่ะ
โอ้ศักดิ์สิทธิ์จริงๆเลยที่
ประคองเกตให้อาตมาด้วย ยังอยู่นะ
อยู่
แค่เนี้ยก็ถวายได้แล้วแต่ว่ายังไม่หมดนะ
ยังไม่หมดอีกเหรอ
เออวันนั้นนะขอเอาไว้
ขอ
นี่
ขออะไรอ่ะ
นี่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 ไม่ใช่ขนมเปี๊ยะนะจะว่าเป็นขนมเปี๊ยะไปไม่ใช่
อ๋อแสดงว่านี่มาแก้บนใช่ไหม
ใช่
ว้ายโอ้โห
ประทัด
อ๋อนี่ดีเลยเดี๋ยวนี้เขาบอกว่าเนี่ยถ้าถวายประทัดนะ
มึงเดี๋ยวก่อนหลวงพ่อเปลี่ยนปางได้
อะไร ทำไมอ่ะ อุ้ยอุ้ยอันนี้ปางอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
ปางห้ามจุด
จะไปไหนแล้วกูผูกไว้แล้ว
ขอโทษนะเจ้าค่ะหลวงพ่อขอโทษนะเจ้าค่ะขอจัดที่จัดทางก่อน
โอ้
จะเอาไว้ตรงไหนเนี่ยที่ห้อยที่วัดก็ไม่มีด้วย
หาทางดีๆ มีมีมีนู่นน่ะ
ฮะ
นู่นเด่นเลยนะตรงนั้นน่ะ
เกตเลยเหรอ
เกตหลวงพ่อน่ะเด่นมากเลยนั้นน่ะเออนั่นละมันต้องดังชัวร์
นี่กูไม่ใช่ไอ้ไข่ไม่เป็นไร
ไม่ได้ว่ะ
ไม่ต้องมาจุดแล้ว
พันเลยละกัน
เนี่ยการแก้บนมันต้องบรรทัดอย่างนี้แหละ
ไม่ดังปีนี้จะดังปีไหนอ่ะหลวงพ่อเขานี่ใกล้ๆหูนี่
สาธุ
เป็น
อันนึง
เป็นแลมโบ้ไปแล้ว
จุดเลยนะกลัวอะไรอ่ะ
มึงลองเล่นไหมล่ะมึงถามมึงลองเล่นไหมล่ะ
ทำไมล่ะเบล
หายของกูอย่างนี้เนี่ยมึงบัมขึ้นมาทำไง
ก็ตายไง
อ้าวพูดง่ายนึกหาย
อ้าวมึงจะไปกลัวอะไรนี่นี่มึงตายไปเนี่ยลิเกศรรามไปช่วยหมดเลยนะ
มึงบ้าเปล่า
เออจริงนะมึง
ทั้งคณะเลยนะ
เฮ้ยคุ้ม
เหรอ
จัดงานใหญ่ด้วย
โอ้
คุ้มคุ้มกูว่ามึงตายเหอะคุ้มว่ะ
เออ เอาเถอะเล่นไปเถอะงานใหญ่
ลิเกดังศรรามด้วย
เออ
เออ
ไม่เอาตังค์สักบาทไปช่วย
ไม่เอาไม่ช่วย
เออ
แม่งน่าสนใจว่ะ
เออ
งานพง
ฮะ
งานหาย
ไม่มีบกพร่อง
อ๋อไม่มี
นี่มานี่พวกคนนี่มาแก้กูก่อน
เออเล่นเถอะนะ
แกได้ไงอนาจารย์
คนละแก้แล้ว
เอาออกเถอะลูกยังเล็ก
เออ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 
นี่ เป็นพระห้ามพูดเลยลิเกเนาะมึงเนี่ยเนาะ
เออในเรื่องในเรื่องไม่เป็นไร
อยากให้พวกมึงมาเล่นเป็นกูจังเลย
ของปลอม
ของปลอมอะไรถ้าจุดดังเปี้ยงปากกูถีบไหม
ไม่เอาอะ
เอาไหม
ไม่เอา
เออ
ปลอมไหนล่ะดินปืนแน่นปักขนาดเนี้ย
ของปลอมนะเบล
อ่ะถ้าจุดดังกูถีบมึง
เออมึงถีบเถอะ
เอาไหมอ่ะอ่ะ
เออมึงเล่นก่อน
อ่ะไม่ไม่มึงต่อทำไมเอาแค่อันเดียวพอ
เฮ้ยมึงอะไรวะเราไม่เรื่องมากลิเกเรื่องมากเดี๋ยวหัวหน้าก็หักค่าตัวหรอกเอานะ
อ่าอยู่ใกล้ๆกูนะ
เออไม่หนี
ปลอมแน่นะ
เออ
อ่าแล้วแต่มึงของปลอม
เอาอันนั้นหนีทำไมล่ะ
กูไม่ได้หนี
มึงไม่กลัววะ
กู เอาทีละอันเดี๋ยวเล่นอีกหลายคืนอ้าวขยับทำไมมึงบ้าเปล่า
กลัวอะไรล่ะก็อยู่เป็นเพื่อนกันนี่แหละ
กลัวสิ กลัวเดี๋ยวเมียกูไม่มีของเล่น
โอ้ยเบลเขาไม่เล่นของมึงเขาก็ไม่เล่นของคนอื่น
ใช่
อีคนนั้นอ่า
ที่ อ่าของปลอมอ่าของปลอม
เออไม่หนีหรอก
ของปลอมกลัวทำเหี้ยอะไรล่ะของปลอมอ่ะ
ไม่ใช่กลัวไฟ
อ่าแล้วแต่มึงเอาเอาปลอมนะมานี่ของปลอมมานี่ปลอม ที่ผายสโลจังเลย กว่าจะดัง หลบประทัดมาเจอตะปูอีก
ไปดูมันดิ
เฮ้ย โอ้โห
โอ้ ดัง
<laughs> จุดขนาดนี้มึงอดกินหึกแล้ว
มาเลยองค์หญิง
นั่งนั่งท่าเดิมก่อน
องค์หญิงองค์หญิงเพคะ เรียบร้อยแล้วเพคะ
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
มาเปลี่ยนเล่นมั้งมา
เฮ้ย อีกนิดเดียวคนนั้นมาแล้ว
เรียบร้อยแล้วเพคะองค์หญิง
คนนี้สวยนะ
ทำไมน้ำตาพระไหล
เสียงดังไวไปใหญ่เลยพี่
ซึ้งในพระธรรมเลย
อ๋อหม่อมฉันแก้บนน่ะเพคะ
แก้บนเหรอจ๊ะ
เป็นไงข้าวอร่อยไหม
มึงลองกินไหมล่ะ
ไม่หิว
เอานี่เอาไปไก่นี่ ไก่อมนี่
ไม่เอา ไม่เอา เอาตรงนั้น
ไก่อมควันเหรอ
อมอีนั่นอม
สาธุ
องค์หญิงเพคะ
ขอบคุณนะจ๊ะ
คะ
เก็บเลยทูบมาแล้วไม่เห็นเลย เก็บ
มึงเอามาทำไมขนมเปี๊ยะ
สาธุ
แม่นางอย่าอุตรินะ
เผื่อเขาจุดถวายอีก
ข้าแต่
ไม่ต้องแล้ว
ข้าแต่องค์พระปฏิมากรผู้ศักดิ์สิทธิ์ ข้าพเจ้าแพรชยาขอตั้งจิตอธิษฐาน
เพชยา
ขอให้พระองค์
ชื่อบอกเลย
จงช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
อะไรอ่ะ
อย่าจ้อง
สวยอ่ะ
ให้ออกไปจากตัวของข้าพเจ้า
เปลี่ยนตามบท
ขอให้ชาวประชาจงอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุข และสิ่งที่สำคัญมากที่สุด ขอให้เสด็จพ่อ ทรงมีพลานามัยที่แข็งแรง จากข้าพเจ้าแพรสยา พระราชธิดาของเสด็จพ่อมังสุรเดชสาธุ ฝากฝากด้วยนะจ๊ะ
ลูกสาว ของไอ้มังสุรเดชใช่ไหมเหรอ
ใครเนี่ยปล่อยนะปล่อยนะปล่อยปล่อยไม่ได้อยู่ในนี้นะปล่อย
ฉุดไปเลย ตามไป ไปกระทืบอีกคนที่จุดประทัดใส่กูด้วย
อ้าวเอ๊ะ